ผลมวยโลกคู่ที่น่าสนใจคู่แรก ซานิเบค อาลิมคานูลี แชมป์โลก WBO รุ่นมิดเดิลเวทพิกัด 160 ปอนด์จากคาซัคสถาน เอาชนะ TKO ในยกที่ 6 ต่อทางวินเซนโซ กัวเตเอรี่ ป้องกันแชมป์โลก WBO รุ่นมิดเดิลเวทเอาไว้ได้ และสามารถคว้าเข็มขัดของ IBF พิกัด 160 ปอนด์มาครองได้สำเร็จอีกเส้น โดยรูปเกมการชกเป็นทางอาลิมคานูลี เปิดเกมยิงหมัดซ้ายขวาเข้าใส่กัวเตเอรี่อย่างได้ผลจนทางกรรมการต้องจับกัวเตเอรี่พ่าย TKO ในยกที่ 6 คู่ที่ 2 ทิมสู่สามารถเอาชนะไบอันเมโดซ่าได้ ป้องกันแชมป์โลก WBO รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด 154 ปอนด์เอาไว้ได้ ด้วยมติเป็นเอกฉันท์ 116 ต่อ 112 117 ต่อ 111 และ 116 ต่อ 111 ยังคงรักษาตำแหน่งของเขาเอาไว้ได้เป็นครั้งแรก โดยรูปเกมการชกในช่วงแรกๆ เมนโดซ่าทำได้ดีกว่าทางทิมสู่ พอเข้าช่วงหลังของเกมการชกเป็นฝ่ายทิมสู่ที่ควบคุมเกมการชกเอาไว้ได้หมด และชกได้เข้าเป้าจังๆ มากกว่าทางเมนโดซ่าครบกำหนด 12 ยก ทิมสู่สามารถเอาชนะไบอันเมนโดซ่าป้องกันแชมป์โลก WBO รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด 154 ปอนด์เอาไว้ได้นั่นเอง